ปีใหม่นี่มาพร้อมกับความหวังนะ หลายคนรอปีใหม่ ก็เพราะมีความหวังว่า มันจะดีขึ้น ชีวิต ความเป็นอยู่จะดีขึ้น ความทุกข์ความลำบาก ในปีก่อนมันจะบรรเทาเบาบางลง แต่ว่า สำหรับหลายคนเนี่ย ปีใหม่ไม่ได้มาพร้อมกับความหวังอย่างเดียวนะ มันมาเพราะความ หวั่นไหวด้วย หวั่นไหวเพราะ คนเขาว่าปีนี้นะเป็นปีชง เป็นปีชงสำหรับคนราศีนั้นราศีนี้ พอมันตรงกับราศีของตัวก็เกิดความ หวั่นไหวขึ้นมาเกิดความวิตกขึ้นมา เพราะไปเชื่อนะว่า ฤกษ์ยาม หรือว่าดวงดาวนี่มันจะ มีผลนะกำหนดชีวิตของเรา ที่จริง ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยนะเรา ไม่เชื่อเรื่องปีชงหรือว่า เรื่อง ฤกษ์ยามทำนองนี้ ชาวพุทธนี่เราเชื่อเรื่องกรรม คือเรื่องการกระทำ นะ ฤกษ์ดียามดีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ดวงดาว ไม่ได้อยู่ที่ว่า มันเป็น ปีชง สำหรับเราหรือเปล่านะ แต่มันอยู่ที่การกระทำของเรา นะที่เรียกว่ากรรมนะ อย่างพระเจ้าตรัสว่าเนี่ย สัตว์ทั้งหลาย ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจในเวลาเช้า เวลาเช้านั่นก็เป็นเวลาดีของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดนะ ประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในเวลาบ่าย เวลาบ่ายนั้นก็เป็นเวลาบ่ายที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดนะ ประพฤติสุจริต ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นนั่นก็เป็น เวลาดีของสัตว์เหล่านั้นนะ แล้วพระองค์ก็สรุปว่าเนี่ยสัตว์เหล่าใดนะ ประพฤติชอบ ในเวลาใด เวลานั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีของสัตว์เหล่านั้น นะ งั้นถ้าเราอยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดี นะ อยากให้วันนี้เป็นวันที่ดี อยากให้ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ดีนะ มันก็ไม่มีอะไรดีกว่าการ ทำความดีนะประพฤติชอบ สุจริตนะทั้งกาย วาจาและใจ อย่างอื่นนี่มันเป็น ส่วนประกอบ นะ ซึ่งอาจจะ ไม่มีความหมายเท่าไหร่เลยก็ได้ ชาวพุทธเนี่ยเรานะ เชื่อเรื่องการกระทำเรื่องกรรมนะยิ่งกว่า เรื่อง ฤกษ์ยามนะหรือว่าดวงดาว ไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีผลนะก็มีผลนะเหมือนกับ เวลาเนี่ย เวลาเช้าเวลาบ่ายเวลาเย็นเนี่ย เวลาเช้านะ เราจะรู้สึกแจ่มใส เวลาเย็นเราอาจจะรู้สึก เย็นสบาย เวลาบ่ายเราอาจจะรู้สึกว่า อาจจะ รุ่มร้อนอยู่บ้าง เพราะมันเป็นเรื่องของภูมิอากาศดินฟ้าอากาศ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำไม่ดี แม้จะเป็นเวลาเช้า จิตใจเราก็หม่นมัวได้ หรือหม่นหมอง นะ เพราะอาจจะคิดลบคิดร้าย หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดศีล เวลาเย็นเนี่ยแม้ว่าอากาศเย็นสบายแต่จิตใจจะรุ่มร้อนได้ นะ เพราะว่า เราได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะ ไปลักขโมย หรือไปต่อว่าด่าทอใครแล้วก็เกิดความ กังวลวิตก นะ อันนี้ก็ มันไม่ได้เป็นเพราะดินฟ้าอากาศ แต่เป็นเพราะการกระทำของเรา นะเวลาก็มีส่วน แต่ว่า มันไม่สำคัญเท่ากับ การกระทำของเรา งั้นถ้าว่าเราอยากให้ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีเป็นวันที่ดีเนี่ยก็ต้องทำความดี ทำความดีในที่นี้เนี่ยก็ มีความหมาย กว้างนะ เช่นขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกงใครไม่เอาเปรียบเบียดเบียนใคร แต่บางครั้งเนี่ย แม้เราจะทำดีแล้วนะ ประพฤติชอบแล้วเนี่ย แต่ว่า มันก็ยังมีอุปสรรคก็ยังมีปัญหา ทำดีแล้วคนก็ยังต่อว่า ทำดีแล้ว งานก็ยังไม่สำเร็จ หรือเพียรพยายามแล้วนะ ปรากฏว่าทรัพย์สินก็เกิดเสียหายขึ้นมา อันนี้มันไม่เกี่ยวกับฤกษ์ยามนะ แต่มันเป็นธรรมดาของโลก ธรรมดาของโลกที่มัน มีขึ้นมีลง มีความไม่จีรังยั่งยืน อย่างที่เขาว่าเนี่ย โลกเนี่ยก็หมุนเวียนไปตาม สิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมแปดนะ ได้ลาภก็มีเสื่อมลาภได้ยศก็มีเสื่อมยศ ได้รับคำสรรเสริญก็เจอคำนินทา มีกำหนดเป็นของคู่กัน ได้กับเสีย เจอกับจาก พบแล้วก็มีพรากรักแล้วก็มีเลิก งั้นเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันอย่าไปโทษ ว่า ใส่เสื้อไม่ใช่ไม่ได้ใส่เสื้อที่เป็นสีมงคล หรือว่าเป็นเพราะว่า รถนี่ สีรถนี่ไม่ใช่สีมงคลหรือเพราะว่าเป็นปีชงนะ มันเป็นธรรมดา นะที่ ทุกคนต้องประสบนะ อย่างที่เราสวดอยู่ทุกวันเนี่ย เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้นไม่ต้องพูดเรื่องความตายก็ได้ และไม่ว่าเราจะ ทำดีเพียงใดเนี่ยมันก็ อาจจะมีเหตุขุกขักบ้าง มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องปีชงนะ แต่มันเป็นธรรมดาของโลก ที่ทุกคนต้องประสบ ในทางตรงข้ามเนี่ยแม้ว่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับผู้คนนะบางราศี หรือว่ามีการทำนายทายทักว่านะปีที่เป็นปีดี เป็นปีที่ดีของเรา แต่ถ้าว่าเรา ไม่ระมัดระวังการกระทำของเรา มันก็จะเกิดความเดือดร้อนได้ เช่น ขับรถเร็ว นะ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบางทีสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แม้ว่าจะ ใส่ขับรถที่เป็นที่มีสีมงคล หรือว่าดูฤกษ์แล้วเป็นฤกษ์ที่ดี ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็มีโอกาสนะ เกิดอุบัติเหตุได้สูงด้วย หรือว่าแม้ว่าจะเป็นฤกษ์ดีแต่ว่าเมา นะ กินเหล้าจนเมาไม้ขับรถ อย่างนี้นี่ เริ่มก็ช่วยไม่ได้นะ หรือแม้แต่จะ สวมพระเครื่อง ราคา สิบยี่สิบ ล้านหรือเป็นร้อยล้าน นะ พระสมเด็จนะ ของแท้เลย แต่ว่า ถ้าประมาท ถ้าเมาไม้ มันก็ต้องเกิดเคราะห์เกิด อุบัติเหตุนะ นั้นเนี่ยจะไปหวังพึ่งโชคไปหวังพึ่ง ดวงไปหวังพึ่งฤกษ์พึ่งยาม หรือว่าไปยึดติดถือมั่นนะกับว่าปีนี้เป็นปีชง จิตใจหวั่นไหวนี่ อันนี้ มันไม่ถูกนะถ้าเป็นชาวพุทธนะ ทำดีเอาไว้นะดีที่สุดนะ ไม่ว่ามันจะชงหรือไม่ชง โดยเพราะไม่ใช่แค่ทำดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจด้วย ใจนี่มีสติ มีความรู้สึกตัวมีปัญญา และถ้ามีปัญญาเนี่ยนะเข้าใจความจริงของชีวิตเนี่ยเวลาเจอความผันผวนปรวนแปร นะเจอความเสื่อมความเสียความพลัดพราก ซึ่งเป็นธรรมดาโลก ปัญญาก็ช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้ นะ ก็ยังคงปกติสุขอยู่ได้นะ อันนี้เพราะว่าประพฤติชอบนะ ไม่ใช่ด้วยกายด้วยวาจาแต่ด้วยใจ แล้วก็ตามนะถ้าหากว่า ยังมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ เรื่องปีชงนะ ถ้าหากว่าช่วยบรรเทาความรู้สึกหวั่นไหวนี้ด้วยการทำความดีก็เป็นเรื่องที่ยังเป็นเรื่องที่ดีนะ เช่นไป ทำบุญ ไถ่ชีวิตวัว ไถ่ชีวิตควายปล่อยนกปล่อยปลาทำสังฆทาน หรือว่า ไปเป็นจิตอาสาบริจาคเลือด รวมทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้ก็ยังดีนะ เชื่อ ว่าเป็นปีชงแต่ว่าพยายามที่จะบรรเทาเบาบางด้วยการทำความดี นะแบบนี้นี่ไม่เสียหายนะ อาจจะดีก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นการชักนำให้เราเนี่ยหันมา ทำความดีมากขึ้นนะ ที่ไม่เคยบริจาคเลือดก็บริจาคเลือดที่ไม่เคยสวดมนต์นั่งสมาธิก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิ นี้ก็ถือว่าดีนะ นะ แล้วก็ควรจะทำแบบนี้กันเยอะๆไม่ว่าจะเป็นปีชงหรือไม่ แล้วทำไปเรื่อยๆทำไปตลอด แต่ถ้าว่า ไม่มีสติไม่มีปัญญานะ ก็โดนคนหลอกง่ายนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนมาบอกว่าเนี่ยมาจะแก้ นะจะมาสะเดาะเคราะห์นะ คนปีนั้นปีนี้ ให้มันหายชง ก็เรียกเก็บเงินนะเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยอย่างนี้อันนี้ไม่ดีนะต้องระวังอย่าไปให้เขาหลอก อย่าให้ความหวั่นไหวในใจของเราเนี่ยมัน ชักนำเราไปสู่การ ถูกหลอก แต่ว่าถ้าเอา ถ้ามีความหวั่นไหวแล้วเนี่ยหันมาทำความดีมากขึ้นทำบุญทำกุศลมากขึ้นอย่างที่ว่ามาเนี่ย อันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้ายังเชื่อเรื่องนี้อยู่นะก็ ให้ หันไป ทำความดีเยอะๆสร้างบุญสร้างกุศลมากๆอย่าไปปล่อยให้เขาหลอกเรา หรือถ้าไม่เชื่อเลยนะแต่ว่าทำความดีเชื่อกรรม นะ มั่นใจว่าเนี่ยทำดีเวลาใดเวลานั้นคือเลิกดียามดี ทำดีตลอดปีปีนั้นก็เป็นปีที่ดี อย่างเงี้ยถือว่าดีที่สุดนะ เอาแล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจขอวันตุสาพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์สัตตาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ